ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินคุณภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหม่อม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า โดยมีโรงพยาบาลนาหม่อมเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รับผิดชอบทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน จำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า หลังคาเรือน มีประชากรทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยหกสิบสี่ คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกยางพารา และสวนผลไม้ มีองค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาหม่อม ชมรมต่างๆในพื้นที่ เป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญในการทำงาน ตำบลนาหม่อมมีวัดในความรับผิดชอบจำนวน ห้า แห่ง สำนักสงฆ์จำนวน สอง แห่ง คริสตจักรจำนวน หนึ่ง แห่ง มีโรงเรียนในความรับผิดชอบจำนวน ห้า แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หนึ่ง แห่ง รพสต.นาหม่อม มีบุคลากรสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานทั้งสิ้นจำนวน สิบหก คน โดยแบ่งเป็นบุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน สิบเอ็ด คน บุคลากรผู้พิการ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากโรงงานในพื้นที่จำนวน สาม คน และผู้ช่วยแพทย์แผนไทยอีกจำนวน สอง คน รพสต.ติดดาว ห้าดาว ห้าดี หมวดที่หนึ่ง บริหารงานดี รพสต.นาหม่อม ได้รับการสนับสนุนการดำเนินงาน จากคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอ หรือคปสอ คณะกรรมการพัฒนารพสต.ระดับอำเภอ และคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหม่อม เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์และเป้าหมายในการปฏิบัติงาน โดยคัดเลือกจากผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาอาชีพ เพื่อให้รพสต.นาหม่อม เป็นหน่วยบริการด่านหน้า และเป็นกลไกที่สำคัญในการให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ จำเป็นต้องกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมองค์กร โดยชี้แจงบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบทั่วกัน ผ่านการประชุมทุกวันจันทร์ก่อนเริ่มปฏิบัติงาน ยี่สิบ นาที เพื่อค้นหาความผิดพลาดในการทำงานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา และวางแผนการทำงานในสัปดาห์ถัดไป โดยมีแผนยุทธศาสตร์ และแผนปฏิบัติการ เป็นเข็มมุ่งในการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน รพสต.นาหม่อม บริหารระบบการเงินการคลัง ผ่านโปรแกรม พี ซี ยู Money เพื่อลดความผิดพลาดจากการจดบันทึกด้วยมือ ลดความซ้ำซ้อนในการบันทึกข้อมูล และสามารถตรวจสอบยอดเงินคงเหลือประจำวัน ในแต่ละบัญชีได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีระบบการบริหารคลังพัสดุด้วยโปรแกรม อาร์ เอ็ม ซี สอง พันสิบสอง เพื่อแก้ไขปัญหาการกำหนดรหัสครุภัณฑ์ไม่ถูกต้อง อีกทั้งเพื่อแก้ไขปัญหาการสืบค้นครุภัณฑ์ที่เสื่อมสภาพ หรือมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปจากการจัดซื้อครั้งแรก มีการใช้โปรแกรมบริหารงานสารบรรณ เพื่อลดขั้นตอนงานธุรการ ลดพื้นที่การจัดเก็บเอกสาร อำนวยความสะดวกแก่บุคลากร ให้สามารถเปิดอ่านได้อย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดรหัสการเข้าถึงข้อมูลชั้นความลับเพื่อความปลอดภัย และได้รับการตรวจสอบภายใน โดยคณะกรรมการตรวจสอบภายในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เพื่อป้องกันการทุจริต พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานอย่างถูกต้อง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในรพสต.ให้ดูเป็นธรรมชาติ เป็นมิตรกับผู้รับบริการ โดยเน้นมาตรการ ห้า ส เป็นหลัก ห้องน้ำแยกสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี และห้องน้ำผู้พิการ ตลอดจนห้องอาบน้ำสำหรับผู้รับบริการแพทย์แผนไทย โดยทุกห้องติดป้ายแสดงขั้นตอนการล้างมืออย่างถูกวิธี มีมาตรการประหยัดพลังงาน โดยนำเครื่อง timer ตั้งเวลาปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า มีระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวบริเวณทางเดิน และปิดเครื่องปรับอากาศก่อนเลิกงาน หมวดที่สอง ประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม ตำบลนาหม่อมมีปัญหาสุขภาพที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจำเป็นเร่งด่วน ได้แก่ การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส และปัญหาการจัดการขยะ ซึ่งตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา รพสต.นาหม่อม มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน สองพันสองร้อยสามสิบสาม คน ซึ่งเป็นการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว จึงเร่งตั้งทีมเฝ้าระวังสอบสวนโรค เพื่อเอ็กซเรย์ชุมชน ด้วยหลักการ ที พี ที ไอ เพิ่มจุดตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชน และเน้นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง พร้อมกักตัวกลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วย เพื่อควบคุมการแพร่เชื้อในวงกว้าง จึงเกิดเป็นนวัตกรรมป้ายโควิดป้องกันเฟคนิวส์ โดยบ้านที่มีกลุ่มเสี่ยง ผู้นำชุมชน และอสม.จะนำป้ายสีเขียวไปติดที่บ้าน แต่หากบ้านที่มีผู้ป่วยอาศัยอยู่ จะได้รับป้ายสีแดง เพื่อลดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในหมู่ประชาชน และเพิ่มศักยภาพการบังคับใช้กฎหมาย ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อ โดยได้รับอนุญาต และได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี หมวดที่สาม บุคลากรดี เพื่อให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดังกล่าวข้างต้น บรรลุเป้าหมายได้นั้น ปัจจัยสำคัญคือบุคลากรของรพสต.นาหม่อม ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า และมีความสำคัญยิ่ง ต่อความสำเร็จขององค์กรเป็นอย่างมาก คปสอ.นาหม่อม จึงได้กำหนดแผนพัฒนาศักยภาพบุคลากร ตามกลุ่มวิชาชีพ ตลอดจนอสม.เพื่อนำไปสู่การเป็นมืออาชีพ และเกิดความมั่นคงก้าวหน้าในการทำงาน พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาสุขภาพ ให้สอดคล้องกับประเด็นโอท็อปที่กล่าวมาข้างต้น บุคลากรทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งผลการตรวจวิเคราะห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สะท้อนให้เห็นว่าบุคลากรส่วนใหญ่มีค่าดัชนีมวลกายอยู่ในระดับเกินเกณฑ์ ประกอบกับการประเมินระดับความสุขของบุคลากรนั้น สุขภาพด้านการเงินอยู่ในระดับต่ำ รพสต.นาหม่อม จึงดำเนินโครงการอาหารกลางวันแก่บุคลากร เพื่อลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยเน้นย้ำให้แม่ครัวเตรียมอาหารเพื่อสุขภาพ ลดหวาน มัน เค็ม มีการจัดกิจกรรมสันทนาการนอกพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ระหว่างบุคลากรของรพสต.นาหม่อม ตลอดจนสมาชิกในครอบครัว ร่วมกับอสม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านและที่ทำงาน และลดความกดดันในการทำงานตลอดระยะเวลา สอง ปี ที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาการแพร่กระจายเชื้อโคโรนาไวรัส บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม และกิจกรรมสำคัญต่างๆในพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ โดยเน้นย้ำในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสามสถาบันหลักของชาติ อาทิ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมทางศาสนา และกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ หมวดที่สี่ บริการดี รพสต.นาหม่อม มีบริการในทุกมิติ เน้นหนักที่บริการตามสภาพปัญหาของพื้นที่ หรือ โอท็อป เป็นหลัก โดยเปิดให้บริการคลินิกลองโควิด เพื่อดูแลผู้ป่วยที่ยังมีอาการหลงเหลือหลังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และรักษาหายไปแล้ว สาม เดือนขึ้นไป โดยส่งต่อข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้อสม.ติดตามที่บ้าน แต่หากผู้รับบริการอยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด เจ้าหน้าที่จะสื่อสารผ่านวิดีโอคอล เพื่อสอบถามอาการอย่างใกล้ชิด รพสต.มีพื้นที่สำหรับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ และมีระบบการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนาหม่อม หากมีความจำเป็นต้องตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียด มีระบบการบันทึกข้อมูลสุขภาพของผู้รับบริการด้วยโปรแกรม เจ เอช ซี ไอ เอส และสำรองข้อมูลอัตโนมัติเป็นประจำทุกวัน พร้อมทั้งสำรองข้อมูลผ่านฮาร์ดดิสก์แบบพกพา เพื่อนำไปเก็บไว้ยังที่ที่ปลอดภัย จัดตั้งทีมสุขภาพจากภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมกับสหวิชาชีพ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และกลุ่มเปราะบางทางสังคม เข้าร่วมประชุมกับชาวบ้านในทุกโอกาสที่มี โดยสอดแทรกความรู้และคืนข้อมูลสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การจัดทำประชาคมหมู่บ้าน ส่งผลให้เกิดโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพโดยชุมชนเพื่อชุมชนต่อไป หมวดที่ห้า ประชาชนมีสุขภาพดี จากสภาพปัญหาของพื้นที่ หรือ โอท็อป ในประเด็นการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส เป็นเครื่องพิสูจน์การปฏิบัติงานของรพสต.นาหม่อมได้เป็นอย่างดี จากการที่ประชาชนได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง มากกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รพ.สต.นาหม่อม มีเป้าหมายที่จะพัฒนาโครงสร้างอาคาร เพื่อลดความแออัด ลดปัญหาการแพร่กระจายเชื้อ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดโครงสร้างอาคารที่ถูกต้อง โดยแบ่งพื้นที่โซนสีแดง สีเหลือง และโซนสีเขียวตามลำดับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รพ.สต.นาหม่อม มุ่งเน้นการจัดการที่เป็นระบบ ท่ามกลางทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายที่ผลักดันให้รพ.สต.นาหม่อม ได้รับการพัฒนา เพื่อเป็นสถานพยาบาลที่มีมาตรฐาน และเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป ขอบคุณครับ